วันนี้พาเพื่อนๆมาไหว้พระที่วัดมหาโพธารามนะคะ หรือวัดเจ็ดยอดค่ะ พระอารามหลวงชั้นตีชนิดสามวัดนี้สร้างขึ้นโดยพระเจ้าติโรกราช โปรดให้สร้างขึ้นในปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด พระองค์โปรดให้ช่างไปถ่ายแบบมาจากวิหารมหาโพธิ์ที่พุทธคยานะคะในประเทศอินเดีย สันนิษฐานว่าเพื่อเป็นการฉลองพระพุทธศาสนาครบ สองพัน ปี อันเป็นการจำลองสถานที่ตรัสรู้ไว้ในดินแดนล้านนาและเพื่อเป็นที่จำพรรษาของมหาเถร อุดมปัญญาที่เดินทางกลับมา จากลังกานะคะ พระองค์ได้โปรดให้ปลูก ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่นำมาด้วยในครั้งนั้น วัดนี้จึงมีชื่อว่าวัดมหาโพธาราม และโปรดให้สร้างสัตตมหาสถานคือสถานที่เจ็ดแห่งที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุข ภายหลังการตรัสรู้แห่งละเจ็ดวัน รวมเป็น สี่สิบเก้า วัน อันประกอบด้วยรัตนบัลลังก์ อนิมิสเจดีย์ รัตนจงกรม รัตนคระเจดีย์ อัชฌปารานิโค ต้นไทร สมุจริน ต้นจิก และราชายตนะต้นเกต วัดมหาโพธารามยังเป็นสถานที่ทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่แปด ในรัชสมัยของพระเจ้าติโรกราช เมื่อปีพศ สองพันยี่สิบ นับเป็นครั้งแรกในดินแดนไทย
วัดเจ็ดยอดตั้งอยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เชียงใหม่ลำปาง ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้ยังมีความงดงามทางด้านศิลปะอีกมากนะคะ วัดเจ็ดยอดได้รับการประกาศเป็นโบราณสถานสำหรับชาติ ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสอง ตอนที่ ยี่สิบห้า วันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด